ฮัลโหล สวัสดีขุนแปะ ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINEครับ ขุนแปะมีมากกว่านาข้าวขั้นบันไดครับ ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผาหินที่ตั้งแต่ขึ้นจากบ้านแปะนะครับ จอดด้านซ้ายมีที่จอดรถอยู่หลายๆมุมอยู่ แล้วก็เดินขึ้นไปถ่ายภาพผาหินด้านบน 1 จุดที่เหลือก็นาข้าวขั้นบันไดลัดเลาะ แล้ววิวข้างทางที่แบบสวยงามมากมาย นอกจากนี้นะครับที่นี่มีแหล่งที่หาที่อื่นได้ยากในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะครับ ไฮเดรนเยีย <laughs> ดอกไฮเดรนเยียนะครับ ที่นี่มีไม่น้อยกว่า 200 ไร่ และจริงๆแล้วจะเริ่มมีนะให้เห็นตั้งแต่ปลายตุลาพฤศจิกา ธันวา มกรา สักกลางๆกุมภาก็น่าจะหมดนะครับไปแล้ว จุดทุ่งดอกไฮเดรนเยียเนี่ยจะเป็นของชาวบ้านเขาจะปลูกกันบ้านใครบ้านมันนะครับ ไม่ได้แบบว่าโครงการหลวงปลูกพรึบทั้งหมด ก็ดูว่าหมู่บ้านไหนสวนไหนจะปลูกให้เราได้ชมกัน เนาะส่วนที่พักครับก็สามารถเข้ามาชมได้แต่ถามว่าหาแบบเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรหรูๆไม่ใช่นะครับ ที่นี่อยู่ในเขต
โครงการหลวง
ป่าอนุรักษ์ อยู่ในติดเขตอุทยานแห่งชาติออบหลวงด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็จะเป็นแนวโฮมสเตย์เนาะก็หาพักได้นะครับ แล้วก็เป็นอาหารจานอร่อยจากชาวบ้านซึ่งได้บรรยากาศหวังว่าเหตุการณ์โรคภัยติดต่อโรคโควิด-19 หรือ 19 เนี่ยห่างเหินจากเราไปเนี่ยเราก็จะได้กลับไปชมบรรยากาศแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าโครงการหลวงแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาปิดไหมแอดบึง ถ่ายภาพ ขุนแปะ ให้ทุกท่านชมนะครับ
ผมพาทุกท่านวนดูอยู่ในเขตของ
ต้นไม้จะบังนิดหน่อยเนาะ ตอนนี้โล่งงามเหมือน
เส้นทางหลักโครงการหลวง
สวรรค์
ขุนแปะนะครับจริงๆแล้วก่อนที่จะแยกไปแม่แจ่มเนี่ยที่ตรงไปเริ่มออฟโรดเนี่ย
ขุนแปะนี่ผมได้ลอง แต่ขึ้นมาหญ้าเปล่าๆเปลี่ย
ทางด้านซ้ายประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับ ก็มี
นะครับแต่บรรยากาศมันฟินดีจังเลย
บ้านพักโฮมสเตย์เป็นระยะ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนไหนอะไรยังไงท่านก็ลองศึกษาเพิ่มเติมหรือโทรไปสอบถามที่โครงการหลวงนะครับ เขาจะมีการทำโครงการกับชาวบ้าน
เห็นไหมโครงการหลวงมีดอก อะไรนะดอกดาเดนเยียอะไรสักอย่าง
กับอะไรต่างๆว่าบ้านหลังไหนหลังไหนรับนักท่องเที่ยว หรือเป็นลานกลางเต็นท์ก็มีนะครับ
หรือ
หรือจะไปเที่ยวบ้านพึ่งก็ได้ ก็จะมีจุดนาข้าวขั้นบันไดเป็นระยะระยะให้ทุกท่าน ได้ไปสัมผัสกัน
ครับที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงนะครับขุนแปะ ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเราจะไปแม่แจ่มต่อนะครับดอกไฮเดรนเยียหนึ่งเดียว นะครับที่ ขุนแปะครับ เออ ออกจาก โครงการหลวงนะครับ นี่ โครงการพระราชดำริ นะครับโครงการหลวงขุนแปะ ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วเลี้ยวซ้ายตรงไป80กิโลเมตรไปแม่แจ่มนะครับเป้าหมายสุดท้ายของเราคือแม่แจ่มไปชมกันครับขอให้ถึงแม่แจ่มก่อนค่ำ วัดป่าขันติธรรมนะครับ
เราเลี้ยวซ้ายแล้วตรงเข้าไปในหมู่บ้านสักประมาณกิโลหนึ่งผ่านวัดป่าก็สามารถ เข้าไป สักการะหรือไปกราบ
ไม่น่าพอ
พระ ด้านบนก็ได้หรือไปทำบุญก็ได้นะครับ ที่นี่ก็จะมีวัดสวยๆอยู่หลายๆจุดแต่ส่วนใหญ่โซนนี้จะเป็น
เรียอลัง
วัดป่าก็จะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับทุ่งนาท้องไร่นะครับ แล้วก็บรรยากาศฟินๆทีเดียวผู้คนเป็นกันเองยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ พอเข้ามาในหมู่บ้านบรรยากาศเนี่ยมันจะเป็นเวิ้งว้างครับท่านผู้ชมมองไปเรื่อยๆก็จะมีป้ายแจ้งว่าไปสถานที่ต่างๆ เอาแน่ๆเนี่ยเวลากด GPS นะครับขึ้นว่า 80 กิโลเมตร แต่จะวิ่งเข้าจริงๆเนี่ย ไปแม่แจ่มเนี่ยมันเกินนะครับ ก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการตรวจสอบและการเพราะว่าเส้นทางมันก็มีหลายเส้นทางแล้วเส้นทางที่ GPS มันวาดฝันไว้ให้เราไปเนี่ย
แม่แจ่มบ้านขุนแปะบ้านต้นผึ้งนะครับเราตรงนะ
บางทีในฤดูฝนเนี่ยอย่างผมเนี่ยไปไม่ได้ผมก็ต้องเลี่ยงตรงไหนที่เป็น ออฟโรดได้แบบกึ่งๆหรือออฟโรดแบบ
เดี๋ยว
safe safe เพราะว่ามันจะเริ่มค่ำแล้วตอนที่มาเนี่ยประมาณจะเริ่ม6 โมงเย็นแล้วนะครับก็จะกลับข้ามฝั่งไป ออบหลวงนะครับตัดออบหลวงไป
ตรงนะครับตรงนะ
แม่แจ่มด้านขวาจะเป็นอินทนนท์ด้านซ้ายจะเป็นออบหลวงเอาง่ายๆหมู่บ้านนี้ผ่ากลางเลยต่อนักท่องเที่ยวถ้าท่านจะมาจากเชียงใหม่มาเที่ยวเนี่ยให้ เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับให้มาตั้งแต่เช้าหน่อยเพราะต้องใช้ระยะทางการเดินทางจากถ้าเกิดจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยแค่ทางหลักเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงแล้วก็บวก22กิโลเมตรนะครับถึง30กิโลเมตรเอาง่ายๆถ้าวิ่งวนในหมู่บ้านด้วยเนี่ย ก็ใช้เวลาค่อนข้างมากร่วม3ชั่วโมง3ชั่วโมงกว่าๆจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับก็อยากให้เผื่อเวลาไว้แล้วก็บางส่วนบางรายเขาอาจจะมีเก็บค่าเข้าชมบ้าง30บาท20บาทก็แล้วแต่สถานการณ์ขอให้ท่านมีความสุขกับการมาเยี่ยมเยือนขุนแปะ ตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับผม น่าจะได้ไอเดียเนาะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย